ไปฟูดี้
ลืมตา
เริ่มง่ายๆก่อนหวาน
กรุบแต่นิ่ม
อืม
อ๋อ
อืมเจริญละ คือถ้าตอนนี้คิดแต่คำใบ้ที่แบบพูดปุ๊บรู้เลยอ่ะ เซี่ยว
สีผสม
เดาว่าแบบอีฟป่ะอีฟอาการเหมือนอีฟอาการเหมือนอีฟอาการเหมือนอีฟไหมอาการเหมือนอีฟไหม
คืออะไร
อาการเหมือนอีฟอาการเหมือนอีฟไหมอาการเหมือนอีฟไหม
อะไรอีก
โหวตมากเลยนุ่นโหวตมันเลยโหวตมันมันอาดามเหมือนอีฟ เราเป็นฝรั่งใช่ไหม
แมนแมน
เราเป็นฝรั่ง เราเป็นฝรั่งใช่ไหม
ก็ได้
ฝรั่งเศสยังไงล่ะโหวต